อัปเดตข้อมูลข่าวสารครับโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สิ้นสุดของการ สามสิบ กันยายนนี้ สำหรับเกษตรกรที่เสียชีวิตทายาทได้รับสิทธิ์แทน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมก็มีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททางสสกนะครับเพิ่นได้เร่งให้พี่น้องเกษตรกรแจ้งข้อมูลหรือว่าแจ้งบัญชีนะครับเพื่อรับเงินภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรจำนวน สิบ ล้านรายรายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกสาม ที่ผ่านมานะครับรวมแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนเกษตรกรที่บ่มีบัญชีธกสแต่มีบัญชีธนาคารอื่นก็สามารถลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นายละพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยว่าการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสาม ได้ดำเนินการจ่ายเงินไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกจุดสี่เก้าห้า ล้านบาท แบ่งเป็นงวดที่หนึ่งก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งมีจำนวนเกษตรกร เจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้า รายจำนวนเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านจุดห้าสองห้า ล้านบาท สำหรับงวดที่สองนะครับคือเดือนมิถุนายนจำนวนเกษตรกร เจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ รายจำนวนเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบจุดห้าเจ็ดศูนย์ ล้านบาท และงวดที่สามนะครับคือเดือนกรกฎาคมจำนวนเกษตรกรที่ได้รับ เจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายจำนวนเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสองจุดหกสามห้า ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน หกสาม ที่ผ่านมาครับ ทางธกสได้โอนเงินให้กับกลุ่มเกษตรกรที่บ่สามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์เกษตรกรที่อุทธรณ์รวมถึงกลุ่มเกษตรกรที่บ่ได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือภายใต้โครงการซึ่งได้รับงวดเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลุ่มที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสิ้นนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหกห้า ล้านบาท จังใดก็ตามนะครับยังมีเกษตรกรที่บ่สามารถโอนเงินได้จำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ราย เนื่องจากเกษตรกรที่ยังบ่ได้มาแจ้งเลขที่บัญชีรับโอนเงิน และกลุ่มเกษตรกรชุดที่สองอีกจำนวน แปดหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย หากเกษตรกรแจ้งเลขที่บัญชีรับโอนเงินแล้วนะครับทางธกส จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยเกษตรกรนะครับก็สามารถแจ้งเลขที่บัญชีโอนเงินได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ยังไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีเพื่อรับโอนเงินขอให้รีบแจ้งบัญชีโดยเร็ว ทั้งนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยหน่วยงานรับขึ้นทะเบียนในพื้นที่จะเร่งประสานงานติดต่อเกษตรกรโดยตรงหรือประสานงานผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนในพื้นที่ที่เกษตรกรอาศัยอยู่เพื่อเร่งรัดเกษตรกรให้มาแจ้งเลขที่บัญชีนะครับโดยจะโอนเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบกันยายนหกสามซึ่งเป็นวันสิ้นสุดโครงการ ทั้งนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรที่ขอแจ้งเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนนะครับก็คือหัวหน้าครัวเรือนเดิมนะครับได้เสียชีวิตตอนนี้ทางรัฐบาลเพิ่นได้อนุมัติแล้วนะครับสำหรับทายาทนะครับก็สิได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแทนพี่น้องนะครับในกลุ่มดังกล่าวก็อย่าลืมนะครับไปแจ้งข้อมูลของท่านและแจ้งเลขที่บัญชีนะครับเพื่อรับโอนเงินโดยเร็ว ก็ขอย้ำนะครับก่อนที่โครงการจะสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายนหกสามขอให้กลุ่มเกษตรกรที่ยังบ่ได้แจ้งเลขที่บัญชีรีบแจ้งเลขที่บัญชีให้กับธกสโดยเร็วทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม หรือติดต่อธกสในพื้นที่โดยตรงนะครับ พี่น้องก็สามารถแจ้งเลขที่บัญชีของธนาคารใดก็ได้ แต่หากนะครับถ้าเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะยิ่งสะดวกและรวดเร็วในการโอนเงินมากที่สุดนะครับนางอัญชนาเพิ่นได้กล่าวไว้ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าวันที่สามสิบกันยายนนี้จะสิ้นสุดโครงการพ่อแม่พี่น้องท่านใดยังไม่ได้รับเงินหรือว่ายังไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามแจ้งเลขที่บัญชีกับทางธนาคารธกสได้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับพี่น้องนะครับได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วจะเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ